รายต่อไปเข้ามา
ชื่อลุงนภารอดเทศจ้ะ
ปัญหาคือ
ทำแท้งจ้ะ
ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
ปัญหาชีวิตจ้ะ มีเจ็บป่วยเออแฟนเจ็บป่วยอะจ้ะ
แฟนเจ็บป่วย
สุขภาพจ้ะสุขภาพไม่ดี
ทั้งสองคนหรือคนเดียว
คนเดียวค่ะ
แฟนเจ็บป่วยอยู่เรื่อย
จ้ะ
ต้องไปหาหมอรักษาอยู่เรื่อย
จ้ะ
อ้าวการงานการเงินดีไม่ดี ไม่ดีเลยอ่า ปวดแขนปวดขาปวดคอปวดไหล่การงานการเงินติดขัดพอจะดีก็ทรุดโทรมลงอ้าวไปทำแท้งมากี่คน
สองคนจ้ะ
สองคนแล้วมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้อีกไหม
มีแฟนถูกเป็นโรคหัวใจแล้วก็ไต
อันนั้นคือทั้งสองคนได้รับผลเหมือนกันเธอก็สุขภาพดีเปล่า
ก็เจ็บแขนหัวไหล่
เจ็บทั้งตัวทั้งคอทั้งบ่าไหล่ใช่ไหม
เป็นบางครั้งอะจ้ะ
อ่าผู้ชายก็เจ็บผู้หญิงก็เจ็บเอาเป็นว่าสุขภาพไม่ดีทั้งคู่การงานการเงินติดขัดทั้งคู่ ทั้งสองคนนี่เป็นพ่อเป็นแม่เด็กทั้งสองคนใช่ไหมที่ไปทำแท้ง
ใช่ค่ะ
อ่าร่วมกันรับผิดชอบไปเลยแล้วไปสวดพานยักษ์มากี่ครั้งลงหน้าหน้าทองอีกด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใครลง
ไม่พระจ้ะ
เธอเหรอ
โดนคุณใส่แล้วเอาไอ้ลงเพลงพัดจ้ะ
อ่าไปทำพิธีแปะทองแปะหน้า
จ้ะปิดทองกันอะไร
อาท่านเทวดาณเวลานี้ทั้งสามีภรรยามีปัญหามากมาย สุขภาพทั้งสองคนไม่ดีเลยการงานการเงินติดขัดทรุดทรุดโทรมโทรมและไปสวดพานยักษ์มาด้วยมีเด็กสองคนลงหน้าหน้าทองอีกมีอะไรบ้างที่พอที่จะแก้ไขให้ดีขึ้นและให้พ้นจากปัญหานี้ได้
ท่านเอ๋ยควรแก้ให้หมดแลที่เห็นแท้มีเด็กนั่นแหละหนาไหนก็สวดพันยักษ์อีกนั่นแหละคราควรจะแก้ไขหนาท่านแลท่านเอ๋ย
งั้นก็รวบรวมเลยจะจ่ายให้หมดทีเดียวเลยใช่ไหมเธอต้องการจะบวชให้หมดเลยเปล่า
จ้ะ
สองคนจะขอเคลียร์ไปให้หมดเลย
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ยที่สวดพันยักษ์เลยนั่นแหละหนาลงน้าหน้าทองนั่นแหละคราควรจะมีศีลห้าให้ครบแลสวดมนต์ภาวนาแหละท่านเอ๋ยทำใจให้สบายเจนเจยนั่นแหละหนาทำไปจนตายนั่นแหละคราปกป้องตัวหนาแหละท่านแล
อ่าถ้างั้นก็ทุกคนก็ไปรักษาศีลห้าไหว้พระสวดมนต์จะได้ไม่ต้องมีปัญหาส่วนเรื่องเด็กจะต้องทำอย่างไรบ้าง
เด็กใช่ไหมท่าน
สองคน
ควรส่งกันไปเกิดเถิดหนารักษาศีลภาวนาได้ไหมราคาแหละท่านแล
ได้จ้ะ
ทำด้วยกันทั้งคู่เลยใช่ไหม
จ้ะ
อ่าสองคนนี้ยินดีชดใช้ไปเลย
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละหนอทำได้ไหมเล่าค่ะ
สามสิบวัน
สิบห้าวัน สามสิบ
สามสิบคนละสามสิบช่วยกันอ่ะ
คน
มันไม่ได้เรียกว่าช่วย มันต่างคนต่างทำนั่นแหละหนามาช่วยอะไรกันล่ะคราไม่มีใครช่วยใครหนาช่วยตัวเองแหละ
เข้าใจยัง พ่อก็ต้องทำแม่ก็ต้องทำต่างคน
แบ่งไปคนละสิบห้าวันได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ท่านเอ๋ย ไม่ใช่แบ่งขนมนมเนยแหละหนา นี่คือเวรกรรมร่วมทำกันแหละคราต่างคนต่างทำหนาแหละท่านแล
อ้าวเธอก็สามสิบเขาก็สามสิบชีวิตจะได้ดีขึ้น มันจะได้จบจบไปเอาเด็กชื่ออะไรกินอะไรต้องการอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตาอืม
ชายกี่คน
ชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนหลวงตา
หนึ่งชายหนึ่งหญิง
ครับ
โอเคชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออะไรครับหลวงตา
ใช่แล้ว
ใจก็อยากชื่อเท่ๆแหละหลวงตา
อ่า อ่าชื่อผู้ชายชื่อเท่ผู้หญิงชื่อเก๋ไปเลยจบ
ครับ
ตามนี้
สุดยอดเลยเป็นสิ่งที่ปรารถนา
ดีป่ะ ไม่ต้องอ้าวกินอะไรเลยเท่เก๋
กินอะไรใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่แล้ว
กินข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำก็ได้หลวงตา
โอเค
กินน้ำตกก็ได้นะหลวงตากินต้มแซ่บก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ผัดไทยก็ได้สุกี้ก็ได้หลวงตา
ยังไม่ได้กินเลยเร็วขนาดนี้
เบอร์เกอร์ก็ได้นะที่เขาฮิตฮิตกันนะหลวงตา เบอร์เกอร์บิ๊กใบ
ดูดูดูหน้ามันซึมแล้วตอนนี้
ใหญ่ ซึมทำไมให้ลูกกินนะหลวงตา
ไม่มีเงิน
กินก่อนตายตายก่อนไปเกิดไงหลวงตา
มีเงินเท่าไหร่พอที่จะซื้ออาหารมากินหรือเปล่า
หลวงตา ไม่ต้องไปห่วงดอกพ่อแม่หนูดังเยอะ
อ๋อนี่มีซุกซ่อนไว้เหรอ
ใช่ซุกซ่อนไว้
เออมีก๊อกสองก๊อกสาม
ใช่หลวงตาไม่รู้หรอกเขาเก็บดีมากเลย
อ่า เก็บ
แต่จบไปเหอะเดี๋ยวแม่หนูก็ทำให้เองแหละ
เออ
ใช่เหรอ
เก็บ
เกิดทุกอย่างเลยนะ
แม่อย่าโกหกหลวงตานะแม่นะตกนรกนะแม่มีแม่อย่าโกหกนะ
เก็บเนียบเลยเหรอเก็บแบบซุกซ่อนเหรอ อ่ะพอให้อาหารตามนี้
ครับ
เสื้อผ้า
ครับ
เอาอะไร
เสื้อผ้าใส่สบายสบายหลวงตาชุดเด็กผู้หญิงกับชุดเด็กผู้ชายแค่นั้นแหละ
อ่าชุดเด็กห้าขวบหรือห้าถึงเจ็ดขวบหญิงห้าถึงเจ็ดขวบตามนี้
หลวงตาเอาปืนฉีดน้ำคนละกระบอกได้ไหมครับ
อ่ารีบไปซื้อปืนฉีดน้ำมาตอนนี้กำลังจะสงกรานต์ตามนี้
ใช่
โอเคปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ปล่อยปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัวพอแล้ว
โอเคสังฆทาน
สองชุดครับ
ไหวไม่ไหว
ไหวครับ
หน้าตาไม่
พ่อไม่ต้องหลวงตาไม่ต้องไปถามพ่อถามแม่หรอก
แล้วสุขภาพจะดีขึ้นไหมพ่อเป็น
หน้าตามันแบบว่า
ทำ
ไปคิด
ยังไง
ก่อนค่อยถาม
ช้าคิด คิดนู่นคิดนี่คิดเยอะกูจะอยู่ได้ไหมกูจะดูได้ไหมกูจะร้อนกูจะหนาวกูจะ
อ้าวตั้งใจทำใครครั้งครั้งสุดท้ายแล้วเขาเป็นลูกเราเข้าใจเปล่าที่ลูกตัวเองอ่ะโอ้โห
ทำไม ได้หลวงตาเทศหน่อยเทศหน่อย
เสิร์ฟทุกอย่างไม่เอาก็เสิร์ฟ
ใช่ ใช่
ไม่บอกก็ให้
ไม่ตื่นก็ปลุกมากินไม่กินก็แทบจะกินแทนเถอะไปให้ถึงที่นอน
เออ คุณหนูจ๋าเลยใช่ไหม
ใช่ ทีเนี้ยลูกเป็นผีไม่เห็นแน่ๆเลยขอกินครั้งเดียวทำเป็นโหดกวนเดี๋ยวก็ปิดก๊อกให้หมดเลย
อุ๊ย
อย่าไปปิดเลยแค่นี้จะตายอยู่แล้วแค่นี้
ขอถือว่าไงก็ขอกินครั้งสุดท้ายจะได้
เขาเป็นลูก
happy ไงหลวงตา
เขาเป็นลูกในไส้เธอไปปิดโอกาสไม่ให้เขาได้เกิด
ใช่
อย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ยุติธรรมอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้อาหารให้เขาหน่อยไอ้ลูกที่มีชีวิตอยู่เลี้ยงมาไม่รู้กี่สิบปีกินทั้งวันทั้งคืนกินไม่หยุด
ใช่
ไอ้นี่กินแค่มื้อเดียว
ใช่หลวงตาแค่นี้เองเนาะ
จ้า
แล้วก็ไปเกิดแล้วนะหลวงตา
อ่าบายบายกันไป
จ้าจ้าได้จ้า
อืม
อ่าแล้วซึ้งซึ้งซึ้ง
ใช่หลวงตา
อ่าสงสารลูกเราหน่อยตั้งใจบวชนะทั้งสองคน
จ้า
มานั่งเหม่อลอยคิดถึงลูกที่บ้านไม่ได้นะ
จ้า
น่าจะไม่รอดเนาะ
โตหมดแล้ว
โตหมดแล้วเลี้ยงจนโตแล้วนี่หว่า
โทรก็คิดถึงอยู่ดีแต่มันโทรมาแม่เจ็บป่วยแม่นั่นนี่
พร้อมรับสาย
คิดหรือว่าจะไม่คิดอะหลวงตาเผลอๆชวนกันออกไปดูลูกก่อนไหมมันอย่างนั้นอย่างนี้
อ่าเป็นว่าพยายามตัดอกตัดใจคิดถึง ส่งลูกที่ตายไปไปไปเกิดให้ได้เร็วที่สุดดีที่สุดตามนี้บ๊ายบาย
ครับ
จ้า
ครับหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะคะ
บ๊ายบาย สาธุ